สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ อีลังกามั่นใจฝากอนาคตไว้กับผีต่อสัญญารอบนี้ถึงปี สองพันยี่สิบหก ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแองโทนี อีลังกากองหน้าดาวรุ่งชาวสวีเดนวัย สิบเก้า ปีต่อสัญญายาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปี โดยเขาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกว่าเป้าหมายของผมคือการลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานที่แห่งนี้คือที่ที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับผม ที่นี่มีโค้ชและนักเตะระดับโลกที่คอยให้คำแนะนำผมดีใจมากที่สโมสรเชื่อมั่นในการพัฒนาของผม ขอขอบคุณครอบครัวและโค้ชที่คอยสนับสนุนผมเสมอมาผมยังพัฒนาต่อเนื่องได้อีกเยอะเลยนะ ถ้านายพูดมาสักขนาดนี้อนาคตเราก็อยากให้นายเป็นคนสำคัญของทีมนะแองโทนี อีแลงกาบรูโน่คิดการใหญ่อนาคตต่อไปผมจะคุมยูไนเต็ดข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟวิ่งนิวได้นำบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสมาเปิดเผยว่าอนาคตเขาต้องการที่จะคุมทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าผมแอบวางแผนไว้บ้างแล้วนะว่าจะเป็นผู้จัดการทีมสักวันหนึ่งหลังผมแขวนสตั๊ด ฟุตบอลคือสิ่งที่ผมรักมากที่สุดตั้งแต่ผมจำความได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะคุมทีมไหนเป็นพิเศษเลยนะ แต่ถ้าเป็นแมนยูไนเต็ดมันคงจะดีมากเลยเพราะนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมพอจะนึกออก ตอนนี้แฟนๆคงรู้แล้วว่าผมมีอนาคตและเป้าหมายอย่างไรเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมผมหวังว่าแฟนๆจะกดดันให้สโมสรดึงผมมาคุมทีมนะแล้วเด็กผีอย่างพวกคุณล่ะครับอนาคตอยากมีผู้จัดการทีมที่ชื่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสไหมครับ เอเย่นคาวานี่ยันเองอนาคตพี่นายพรานมีสิทธิ์ไปบราซิล อังเดกูลี่เอเย่นของเอดิสันคาวานี่ได้ออกมาเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของเขานั้นไม่ค่อยจะมีความสุขกับแมนยูไนเต็ดนักในปัจจุบันนี้ โดยเขากล่าวว่าผมรู้จักเอดิเป็นอย่างดีนะตอนนี้เขาไม่ค่อยจะมีความสุขกับยูไนเต็ดมากนัก เขามีฟาร์มของตัวเองอยู่ที่อุรุกวัยและเขาอยากที่จะอยู่ใกล้กับครอบครัวของเขา เป็นที่แน่ชัดว่าถ้าเขาได้สัญญาที่ดีจากบาร์เซโลนาเขาจะไม่ย้ายไปอยู่ที่บราซิล แต่ถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นกับสโมสรใหญ่ๆที่มีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะคุยกับโครินเธียนส์ในบราซิลนะ แต่ในความคิดของเด็กผีอย่างแอดมินอยากให้พี่คาวานี่ยืนล่าตะข่ายกับพี่โดจนจบฤดูกาลนี้ก่อนก็ดีนะ คาวินฟิลิปไม่คิดย้ายไปไหนเพราะใจอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ด ปิดท้ายที่ข่าวของคาวินฟิลิปซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดในการเสริมมิดฟิลด์ในช่วงตลาดมกราคมนี้ โดยเจ้าตัวออกมายืนยันว่าตอนนี้ไม่คิดจะย้ายทีมไปไหนและต้องการสัญญาฉบับใหม่กับลีดส์ยูไนเต็ด เมื่อคาวินฟิลิปไม่มีใจก็ปล่อยเขาไปเรายังมีข่าวกับไฮดาร่ากับกามาล่าอยู่นะครับเด็กเพ และวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสก็อยากจะส่งต่อความสุขให้สาวกเด็กผีด้วยภาพบางส่วนของนักเตะที่ได้หยุดอยู่ร่วมกับครอบครัว แอดมินก็อยากจะบอกแฟนๆช่องว่า Merry Christmas นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า